กินนอกบ้านอย่างไรให้ไม่พังนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Ootoya ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ homemade นะคะ แบบ comfort food นะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการเลือกยังไงนะคะ ให้เราไม่หลุดการคุมอาหารค่ะ มาเช็คเมนูกันนะคะ จริงๆ Ootoya มี option ให้เราเลือกเยอะมากนะคะ อย่างซีรีส์ที่เป็นแซลมอนดิบอันเนี้ยกินได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยให้เขาแยกน้ำน้ำสลัดมาจะถึงจะกินได้ปลอดภัยนะคะ พวกน้ำสลัด เออสลัดก็เหมือนกันนะคะ เมนูที่เป็นสลัดเนี่ยกินได้ทุกอันเลยนะคะ แต่ว่าพยายามแยกน้ำสลัดมานะคะ แต่ถ้าเป็นอะไรที่เป็นแบบของทอดอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยจะพยายามข้ามนะคะ หรือที่เป็นสเต็กเป็นซอสอะไรแบบเยอะๆอย่างเงี้ยหนูคิดว่าไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับเราอ้ออย่างอันเนี้ย potato salad อันนี้นะคะ แคลอรี่เยอะมากๆนะคะทุกคนต้องระวังนิดนึงนะคะ พวกพวกที่เป็นย่างถ่านทั้งหลายกินได้หมดเลยเช่นกันนะคะ แต่ก็ระวังพวกซอสนะคะจริงๆ Ootoya จริงๆเมนูเขาค่อนข้างดีนะคะแต่ก็ให้ระวังซอสเอาไว้นะคะ ปลาย่างอย่างเงี้ยกินได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีแบบไขมันดีโอเมก้าสามด้วยนะคะ ปลาย่างกินได้หมดทุกอันเลยค่ะ เมนูที่ไม่ work ของ Ootoya ก็จะเป็นพวกที่เป็นผัดๆอย่างเงี้ยนะคะ คือว่านอกจากซอสเยอะแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นแบบ ทอดด้วยแล้วเอามาผัดอีกทีนึงนะคะ อย่างนี้จะแบบไม่ work เลยสำหรับคนที่คุมอาหารอยู่นะคะ แล้วก็เขาใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าอย่างเมนูที่เป็นหมูอะค่ะ บางทีมันจะเป็นหมูที่มันเกินไปนะคะ นาเบะอย่างเงี้ยพวกนี้หมูก็ชอบแต่อันเนี้ยคือ ทอดนะคะ แล้วก็นาเบะจริงๆน้ำมันจะค่อนข้างหวานอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างไม่ work สำหรับเรานะคะ ไอ้ถ้าในหน้าเนี้ยที่พอจะกินได้ก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ แต่ว่า มันจะมี option คือว่าหมูเนี่ยสามารถบอกเขาว่าเป็นหมูที่ไม่ติดมันได้นะคะ เป็นหมูชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น option ที่โอเค แล้วก็อย่าพยายามซดน้ำอะค่ะ อย่างที่เคยเล่าไปเนาะ คือถ้ามีทอดอะไรอย่างเงี้ยหมูก็จะข้ามๆหมดอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าอันนี้เป็นเมนูที่หมูชอบกินอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกก็คือเราก็จะเปลี่ยนหมูเป็นหมูที่เป็นเอ่อไม่ติดมันนะคะ เมนูทอดเราข้ามเรียบค่ะ <laughs> อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบชอบกินนะคะ ก็ เอ่ออีกเทคนิคก็คือว่าแยกน้ำราดมาเช่นเดิมนะคะ พวกข้าวหน้าพวกด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแยกน้ำมา แต่ว่าแกงกะหรี่เนี่ยแคลอรี่สูงมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ต้องระวังนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เหมียวชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างเขาเรียกอะไรกินแล้วก็สบายท้องนะคะ แล้วก็มีสารอาหารค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ โซบะอย่างเงี้ยหรือว่าอูด้งอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆก็เหมียวไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ว่าเพราะว่ามันจะเป็นแบบแป้งล้วนๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะ low protein นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เหมียวแบบนานๆจะสั่งทีนึง หรือว่าเหมียวอาจจะสั่งตัวที่เป็นแบบโปรตีนเน้นๆมา แล้วก็เอาอันนี้มากินเป็นหมวดคาร์โบไฮเดรตแทนนะคะ พวกเครื่องเคียงของโอโตยะจริงๆหมอก็ชอบเหมือนกันนะคะ อย่างเมนูที่หมอแบบนิยมมากก็คือนัตโตะนะคะ เพราะหมอหมอเป็นคนชอบกินนัตโตะนะ เพราะมันได้โปรไบโอติกแล้วก็มีโปรตีนค่อนข้างดีเลยนะคะ กับเต้าหู้เย็นแล้วก็พวกกวางตุ้งเย็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเมนูที่แบบบางทีเราอยากจะได้ผักเพิ่มนิดๆหน่อยๆ option เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกินเป็นกวางตุ้งเย็นแทนนะคะ แต่เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนาะ พวกอย่างเงี้ยโซเดียมสูงนะคะ กิมจิก็เวลาคิดกินได้นะ เพราะว่ามันมันมันมีโปรไบโอติกใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ไอเนี้ย potato salad เนี่ยคือไขเอ่อแคลอรี่เยอะมากๆเลยนะคะ ซุปไข่อะไรพวกเนี้ยก็คือสั่งได้เพิ่มเช่นกันนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มโปรตีนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เหมียวสั่งเป็นเมนูไหนนะคะ เมนูแรกที่เหมียวเลือกสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือสลัดเต้าหู้นั่นเองนะคะ มีปลาตัวเล็กๆมาด้วยนะคะ เป็นการเพิ่มแคลเซียมนะคะ แล้วก็เต้าหู้ก็เป็นหมวดโปรตีนแน่นอน แล้วก็อย่างที่บอกไปเทคนิคย้ำประจำนะคะ ก็คือแยกน้ำสลัดมานะคะ เนื่องจากว่าถ้าเขาราดมาให้มันจะเยอะมากเกินไปนะคะ โซเดียมก็จะสูงมากไปค่ะ เมนูสลัดเต้าหู้สดอันนี้นะคะ น่าจะเป็นเมนูสลัดที่แบบว่า safe ที่สุดของโอโตยะนะ เพราะว่ามันแบบไม่มีอะไรที่แบบแคลอรี่สูงเลยนะคะ แล้วก็ได้โปรตีนจากเต้าหู้ด้วยนะคะ เมนูแรกหมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะคะ มาต่อกันที่เมนูที่สองนะคะ เราสั่งวันนี้สั่งเป็นชิมาฮอกเกะย่างถ่านนะคะ กับข้าวธัญพืชนะคะ อันนี้กินหมดเรียบแน่นอน แต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่กินนะคะ ตัวโกโบ เพราะว่ามันเอาไป คือพวกของดองมันจะมีโซเดียมนะคะ กับตัวกิมจิอันนี้เหมือนจะไม่กินนะคะ เอาออกเลย แต่นอกนั้นเดี๋ยวเรียบ ของคาวหมดเกลี้ยงแล้วแบบไม่ล้อเล่นนะคะ บอกเลยว่าเราไม่ใช่คนกินน้อยนะคะ กินของคาวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูของหวานกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้โอโตยะเขาเป็นแบบโอโตยะคาเฟ่แล้วนะ มีเมนูของหวานเครื่องดื่มที่น่ากินหลายอันมากเลยค่ะ เมนูของหวานนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับสายคลีนหรือว่าคนที่คุมอาหารนะคะ จะมีอยู่ไม่กี่เมนูหรอกที่เรากินได้นะคะ เช่น เมนูที่เป็นแบบลาเต้นะคะ แล้วก็น้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถกินได้โดยที่เราสั่งแบบไม่หวานนั่นเองนะคะ แล้วก็เอ่อเมนูที่เป็นของหวานเลย แต่ว่าเหมือนคิดว่าพอจะได้นะคะ ก็คือตัวนี้โบรามันเจนะคะ มันจะเป็นเอ่อพุดดิ้งน้ำเต้าหู้นะคะ แต่ว่าวิธีทำให้มันคลีนก็คือว่าเราไม่ใส่น้ำเชื่อมเพิ่ม เพราะว่าจริงๆตัวพุดดิ้งมันจะค่อนข้างหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้คลีนเท่าไหร่แต่เราชอบกินเป็นการส่วนตัว แล้วก็มันก็ไม่ร้ายแรงมากนะคะ ก็คือตัววาราบิโมจินั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือว่าเราจะข้ามน้ำเชื่อมไปนะคะ Complete แล้วนะคะสำหรับเมนูของร้านโอโตยะนะคะ ซึ่งวันนี้เหมียวจะไม่ได้กินของหวานที่นี่เนื่องจากว่าเหมียวกลัวผลไม้มากนะคะ แล้วก็คิดว่าอาจจะไปกินน้ำเต้าหู้อีกร้านหนึ่งแถวๆนี้นะคะ ก็เลยจะไม่ได้สั่งของหวานที่นี่ แต่ว่าก็ complete ครบถ้วนนะคะสำหรับเมนูของโอโตยะทั้งของคาวและของหวานนะคะ อย่างที่บอกเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ว่าเราจะคุมอาหารหรือว่าแบบกินกินคลีนลดน้ำหนักลดความอ้วนอยู่ใดๆอยู่ก็ตามนะคะ จริงๆเราสามารถที่จะออกมากินข้าวนอกบ้านได้กินข้าวกับเพื่อนได้เรายังมีสังคมได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกกินแล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง <laughs> whatever ไว้ให้เหมียวด้วยแล้วกันนะคะ จริงๆเหมียวอยากได้คอมเมนต์จากทุกคนนะคะว่าดูวิดีโอนี้แล้วรู้สึกยังไงนะคะ หรือว่าอยากให้เหมียวพาไปกินร้านไหน หรือว่าอยากให้เหมียวทำคอนเทนต์ประมาณไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย